ก็อยากสิเว้าว่าจังเฮามีพระธาตุหลวงสาเกตนครบ้านเมืองใดบ่มีสร้างมันบ่มีดอกครับนะครับเฮาเป็นบ้านเป็นเมืองมันก็มีสร้างเมื่อมีสร้างมันก็มีการเลี้ยงช้าง หลักฐานของลาวเลี้ยงช้างเฮานี่อยู่บ้านทาม่วงเดี๋ยวนี้ยังมีเสือกประกำผมก็ไปเฮียนเอาวีซ่าสร้างมาทหารละตำรับตำรามาอยู่บ้านทาม่วงละเอียดเฮาเนี่ยเสือกประกำยังอยู่ขอก็ยังอยู่หลักหลังเสาตะลุ่งที่เขาผูกสร้างเนี้ยมันตกมันก็ยังอยู่ เฮานี่มีวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างนะครับการเลี้ยงช้างนี่คำว่าประกำนี่เป็นคำโบราณบ่ได้เป็นคำของกวยบ่แม่นคำของผู้ใดผู้หนึ่งมันเป็นคำอยู่บ้านเฮามาแต่เก่าประกำนั่นแปลว่าคู่กันความหมายอีหลีทุกสาขาอาชีพมีคู่เบิด นะครับนะผมยังพอจำคำเขาได้จังคู่ตีเหล็กผมมาตีเหล็กตีมีดจังซี่เนาะคู่ตีเหล็กก็คือประกำสนอบเพิ่นเอิ้นนะครับประกำสร้างนี่เอิ้นประกำอาเจียงก็ได้อาเจียงแปลว่าสร้างหรือประกำตำแร่ดำเร่ยนี่ก็ได้แปลว่าประกำสร้างคนเล่นโขนละครดนตรีเขาเอิ้นประกำละครนะครับมีประกำหมดในบรรดาประกำทั้งหลายนี่ค้าขายเฮ็ดทุกแนวแหละครับมีมีคู่ประกำนี่เขาถือคู่ประกำสร้างนี่เป็นประกำใหญ่ฮอดปีฮอดเดือนให้เลี้ยงเกียเฟียมามเพิ่นเป็นจังซั่นเพราะฉะนั้นบ้านเฮาตะกี้ก็มีศาลประกำอยู่ นะครับแต่ว่าพ่อบ้านเมืองเฮาเจริญใส่รถใส่ล่าแล้วก็เลยบ่ได้ถือแนวหมู่นี้แต่คันถามว่าแนวหมู่นี้ล่ะเป็นครูบาอาจารย์ผู้ปักบ้านกุมเมืองให้พักกุมซุ่มเย็นมาเนี่ยก็มีมาแต่เก่าเพราะฉะนั้นการเฮาหอดปีหอดเดือนเดี๋ยวมาเลี้ยงเดี๋ยวมาเกียเพิ่นก็เป็นแนวมงคลประกำน่ะมันเป็นหนังนะโดยความความเป็นโตสัญลักษณ์โบราณน่ะเป็นหนังสามเกี่ยวมาพันมาฟันกัน นะย่านไรเด้ย่านตะมันสิได้หนีไกลแหวย่านตะหนังสามแก้วสิไกลจากเสือกข้าวเนี่ยนะครับคือย่านมันแตกมันเพ่เพราะนั้นคนโบราณเปรียบความเป็นประกำเนี่ยคือความสมัครสมานสามัคคีเป็นคู่ใหญ่เป็นผู้ดูแลตุ่มลูกตุ่มหลานบัดทีนี้เฮาอยู่นี่นี่ให้สังเกตคำจังหนึ่งให้เราคนโอ้ยบ่เคยเลี้ยงช้างจักเทื่อดอกว่าซั่นว่านะฮะยามเฮาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เฮาแทนตัวเจ้าของว่าจังไดครับเฮาแทนตัวเจ้าของว่าลูกช้าง ซอยลูกช้างเนี่ยเด้อลิตัวลูกช้างเนี่ยเป็นลูกช้างหมดครับอยู่นี่นั่นแหละคือคำเก่าติดมาแต่โบราณเป็นพันปีบ่แม่นเฮาก็มาคิดเอาวันนี้กับพระครูมหาธรรมบาลมุนีเฮาจะรองเจ้าคณะจังหวัดเฮาเพิ่นได้คิดเฮ็ดสร้างขึ้นมาน่ะเป็นแนวให้ลูกให้หลานได้เห็นบ่เห็นสร้างเป็นโตดอกเห็นรูปปั้นก็ยังดีบ่เห็นศาลเป็นอันดอกจังคู่ประกำที่เพิ่นไม่รูปอยู่นี่ องค์คู่ประกำนี่อยู่กรมศิลปากรหน้ากรมศิลปากรปัจจุบันยังมีหอประกำอยู่แต่เขาเจ้าเอิ้นว่าหอเสือกนะครับในหันนี่มีรูปคู่ประกำนี่แหละปัจจุบันเอาไปเก็บไว้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแล้วข้าเจ้าก็ถือเป็นคู่มาจากโบราณนะครับมีหอเสือกมีพิธีถอดเสือกดามเสือกแต่โบราณบ้านใดเมืองใดก็เฮ็ดสมัยเฮาบ่ทันมีรถสิ่งที่ปกปักรักษาบ้านเมืองให้พักกุมซุ่มเย็นนะแต่เก่าเขาว่าเลี้ยงศาลประกำเนี่ยนะครับเป็นเครื่องไหว้เครื่องสังเวยหมู่นี่มันมดมันแมงก็บ่เข้าไปใกล้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ช่วงประกอบพิธีบัดที่นี้ผมเฮ็ดเนี่ยมันสิต่างจากที่คู่พ่อแม่เพิ่นมาเฮ็ดตอนมาตั้งศาลอันนั้นเพิ่นเฮ็ดแบบคู่แบบพื้นบ้านเป็นหมอในวัฒนธรรมกวยของโอ้เป็นจังซั่นนะครับอันใดมีก็สิพยายามเว้าให้ฟังว่าเฮาเฮ็ดจังใดแน่ตามฮีตตามคองนะครับก็สิได้เฮ็ดเข้าสู่พิธีการเสานี่พอผู้ใหญ่ก็แต่งคนไว้สี่คนเด้อมีเหล้าอยู่สี่ขวดเอาเหล้าไปเทลงเสาสี่เสาหั่นล่ะมันสิฮอดเพลงเขาก็เล่นปกติ ครั้นวันสุภฤกษ์ยามดีแต่งตั้งบายสีประกอบทุกสิ่งสุปเพียรนานาผลผลาอาเกียนธงเขียวธูปเทียนสุคนธรสกำจรเชิญเทพชุมนุมสยุมพรเทวองค์อดิศรประเสริฐประสิทธิ์วิทยาไหว้ไทยอมรเทพธาดาทั่วเทวคณาทะการรู้สั่งสอนชน ครูเท่าทวิชโชติชาญกล สงสังอุทกมนสังวัทยายองค์การศรีสิทธิผริตเดชไพศาลกอบด้วยสริงคารเป็นสุขสำเร็จบริบูรณ์ นะโมนมัสการหังเมสาธุสรนังปัญจพุทธานามา หังนะโมนะมสิวายาอรหังอาติกาลังปรเมสวระอุมานารายณังอินทาพรหมธาดามหาสักขิโนพุทโธ ธัมมังทาภาษาสังฆังทาภาษาชัยยหโรหริตเทวังชัยพรหมาทตรัตนคตังสุริยจันทิมาอาโปจะเทวารุณาเทวาโสโมจยสสาหเมตตากรุณากายิกาอาขออัญเชิญองค์พระวิศวกรรมเป็นเจ้าเสด็จเข้าตั้ง สุภชัยมังคละสวัสดีที่เลอรถในแหล่งลาดก็ได้แสวงหามาบำบวงทั้งจันจวงว่านยาสถิตยังอาสนวิจิตรอันอุดมแรกเริ่มปฐมก็รวมเทพรจนาเป็นภาษาสนอสุนทรสาเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่รู้เรื่องงานการโยธาขออัญเชิญโรงพิธียาว อัญเชิญองค์พระเทวกรรมเป็นเจ้าเสด็จเข้าเฉลิมขวัญโรงพิธีบัดนี้เทิน สาธุการครองช้าง โอมปรเมศวรนารายณ์พรหมเทวดาของพระฤาษีกาลยโกตั้งเอาพิธีสถาเพชรพระสยมภูวยานเอาจากนารายณ์เอาพระขันชัยอมรินทาธิกาหิปสุธาราสิริจิตให้เป็นขอต่อด้วยคชะอีสวนพงฟันลงให้เทาคุกคานบันดาลให้เจ็บปวดให้ตับปอดตลอดหัวใจไส้พุงสะดุ้งทุกเส้นขนอย่าทานทนได้ โอมพระเหยียดเทาอิมังกายพันธนังอิติกามิสิติสวาหะโอมกถากะมยะชัยยะเทวดาของพระโควินทฤาษีกระทำพิธีกยาคตขวานรามสูรเอานาคบาทอินทรสิงห์ประสิทธิจึงขอต่อด้วยพุทธอัคนีคมฟันลงเอาพระคาถาเข้าไว้ในคอข้าจะขอยอเอาพระคาถาขึ้นไว้เหนือเกศอัญเชิญพระเวทมาสถิตประสิทธิ์ศรีสิริสวัสดิ์มงคลสวัสดีในพิธีบวงสรวงสังเวยสารประกรรมในวันนี้คืน สามจบพร้อมเพียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาใจตั้งใจว่าตาม ยอกรประนมเหนือเกศ ไหว้ไทยเทเวศน้อยใหญ่ ในฟ้าอากาศเกรียงไกร ทั้งในพิภพภูมิคน องค์เพชรปราณีมีเดช พันเนตรสอดส่องเวหน ถือแก้วแววล้ำคำลน พาหนคชะเอราวัณ ทิทักษิณอารักษ์ มั่นคงตรงข้ามปัจจิมทิศ สิงสถิตจอมงูวิรูปักษ์ อีกพระเสื้อเมืองเรืองฤทธิ์ ท่านที่อยู่ในพิธีกรรมการบ้านเมืองจะได้สงเสาศาลทั้งสี่ต้นนะครับ เพื่อถวายอารักษ์ โอมสิทธิสวัสติอัตปะกุโนโหติสัพพทาทันหาติหัตถิโนสัมมามหิสตะจรัตถุสาสุภูจิตาหิสักกัจจังอาสูจิตาจะราตูหิวัดในมนชื่อว่าหัสดีกันในการทุกเมื่ออายนุอันกุมปิมานะโตยะโทโนนุอันตวา ขอท่านทั้งหลายน้อมกายวาจาจิตประดิษฐานกล่าวคำสักการบูชาได้ว่าตามเกล้ากระผมเทิน โอมสีคเน สายะนามะ โอมสีมหา คณะปัตเยนามะ โอมสีวินายะ กายะนามะ คะชานะนำ ภูตคณา ทิเสวิตัม กปิตถะ ชัมภูพละ จารุภักสนัม อุมาสุตัม โสกวินาสะ การกรรม นามามิ วิคเนสะ วรปาทะ ปังกชัม โอมสีคเน สายะนามะ โอมนะโม พิคเนสายะ นะโมนะมะ คันธมาละ สิทธาหนำ ตระพระพิคเนศเต็มองค์ ชาวนาเรียกว่าคนเห็นหน้าปรากฏอยู่ในตำนานนารายณ์ยี่สิบปางนะครับสมัยนั้นมีพรหมองค์หนึ่งนะพรหมเรามีมิจฉาทิฏฐิเราอิจฉามูเห็นผู้งามกว่าดีกว่าสวยกว่ามีทิพวิมานดีกว่าด้วยแรงแห่งความอิจฉาริษยาพรหมตัวนั้นเลยไปเกิดเป็นสร้าง ไปเกิดเป็นสร้างส่วนหนึ่งมีง่าขางเดียวชื่อว่าสร้างเอกท่าน สร้างตัวนี้นี่แท่งเงาคนซื่อๆกระตายนะโดยความดุร้ายของเราเนี่ยไผไปปราบก็บ่ได้ฆ่าก็บ่ได้เดือดร้อนให้พระอิศวรก็ต้องบัญชาให้พระนารายณ์ลงมาปราบพระนารายณ์ก็เลยมาปราบสร้างเอกท่านระหว่างที่เพิ่นลงจากสวรรค์มาเพิ่นมาพ้อชาวนาอยู่สี่คน ชาวนาสี่คนนี่ก็ค่อยดูแลพระนารายณ์บอกว่าสร้างนี่อยู่ทางไหนทางไหนเราก็พานำไปจนไปพ้อแม่น้ำใหญ่นะพระนารายณ์ก็ได้เอาใบแสมสารนี่เป็นเรือนะให้ภาพไอ้ไอ้ชาวนาทั้งสี่นี่ถ่าอยู่ ถ่าอยู่โคกฟังนี่พระนารายณ์ก็ไปฟังบุญไปปราบสร้างเสกอาวุธขึ้นมาคือเอาตีศูนย์นะเอาตีศูนย์นั่นเสียบลงดินตีศูนย์เสียบลงดินแล้วเอาเสื้อป่าเสื้อประกำนี่คล้องเขาสร้างนะคล้องเขาสร้างมัดไว้กับตีไอ้ตีศูนย์เนี่ยที่เป็นสามงามเลยเกิดเป็นใบบักตูมนะในพิธีโบราณจะเอาใบบักตูมนะถือว่าของเกิดจากเทพเจ้าเอามาเหน็บหูให้เป็นมงคลนะเอาตีศูนย์นั่นนะปักลงเกิดเป็นใบบักตูมแล้วเอาเสื้อประกำนั่นคล้องสร้างไว้จับสร้างเอกท่านตัวนั้นไปถวายพระอินทร์นะเป็นสร้างขี้ของพระอินทร์พระนารายณ์ปักเลยครับปักทั้งสองเลยนะครับอธิษฐานขอบารมีเลยเด้อปักแล้วก็กลับสู่ที่นั่งนะครับจะได้ดำเนินขั้นตอนต่อไปเหลือขั้นตอนอีกไม่มากนะครับ นะครับก็ได้ไปถวายแก่พระอินทร์นะฮะส่วนพระนารายณ์ก็เสด็จกลับนะกลับมาใส่กลับมาอยู่หมองที่ ชาวนาทั้งสี่คนนั่นอยู่นะมองหันเป็นปลาต้นคูนกับต้นย่อนะเป็นปลาคูนกับปลาย่อนะพอเรามาปั๊บเราก็เลยว่าต่อไปไพ่นาเนี่ยเสกเทวดาลงมาสอนมาบอกมันยากก็ได้ถ่ายทอดวิชาสิว่าวิชาประกรรมเนี่ยให้กับชาวนาทั้งสี่คนเป็นต้นคู่ประกรรมนะคณะแรกคู่ผู้แรกสี่ท่านนะครับเรียกว่าครูประกรรมในวิชาสร้างนะมันมีวิชาอยู่สองแขนง วิชาหนึ่งเรียกว่าวิชาคชบาลคือการบาละคือการดูแลรักษาช้างนะวิชาหนึ่งวิชาที่สองนั่นคือวิชาคชศาสตร์คือตำราไสยศาสตร์เกี่ยวกับสร้างที่ผมได้สาธยายมาเมื่อสักเมื่อมังหันละคาถาต่างๆตั้งแต่เสกขอเสกเสือกนะครับเชิญคู่สะกดสร้างนะครับพวกนี้เราว่าวิชาคชเอ่อวิชาคชกรรมนะคชบาลกับคชกรรมร่วมกันเอ่นว่าวิชาคชศาสตร์นะเพราะฉะนั้นแล้วหมอสร้างเนี่ยอาจจะหู้คชบาลแต่อาจจะบ่หู้ในวิชาคชกรรมนะครับบางที่ผู้หู้คชกรรมบ่หู้คชเอ่อคชบาลก็ได้ นะก็เป็นการแบ่งส่วนงานกันจังซั่นนะคู่ทั้งสี่นี่ก็จึงเป็นคู่ประสิทธิเป็นคู่ประกรรมคู่ต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถ่ายทอดสืบต่อกันมาคนก็จึงถือนะครับคู่ทั้งสี่นะเป็นคู่ใหญ่นะครับเราก็สิถือศาสตราอาวุธต่างๆนะตำนานนี่ปรากฏอยู่ในตำนานนารายี่สิบปางนะครับซึ่งเป็นตำนานอวตารพระนารายณ์ที่ไม่ปรากฏในในเรื่องราวตำนานของฝ่ายอินเดีย นะครับแต่ภาพเขียนของการเกิดตำนานสร้างเอกทันนี่ครับพี่น้องมีโอกาสไปวัดพระแก้วนะครับสิเห็นนะสิเห็นในระเบียงวิหารระเบียงคดเนี่ยนะครับจะมีภาพเขียนตำนานพระนารายณ์ปราบช้างเอกทันและครูประกำทั้งสี่แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นะครับเชื่อถือกันตั้งแต่ราชสำนักจนกระทั่งถึงประชาชนพวกเข้านะครับ ตอนนี้ก็ได้ปักเครื่องสังเวยนะครับกระยาสังเวยต่างๆนะครับเพื่อที่ถวายสักการะบูชาเดี๋ยวอาจารย์จะได้กล่าวสาธยายเชิญครูนั้นได้รับเครื่องสังเวยทั้งปวงนี้ให้เป็นสิริมงคลชัย สุทินังวัตโมทานังโนตังสดาเทวาพระเทวตังปูเชมิยังจะทุกสรนังคตุตัมหังสุสาธุกังเตติตังอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะ นามามิอายันตุโคนโตเทวาธิราจริยังข้าพเทพนิกรอมรพรหมินอมรินทราธิราชสำเร็จการภูลสวัสดิ์ชนมายุวัฒโนดมสุขาภิรมสางเศร้าให้ผู้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ทั้งหลายจงเจริญศรีสัพพประสิทธิ์บุญยฤทธิเดชานุภาพอโรคเยนะสุ ตั้งใจ อุปสรรคโพยภัยไม่แผ่วผ่านให้ทรัพย์สินเงินทองมากองเกิดลาภยศเลิศสมดังจิตอธิษฐานทำสิ่งใดให้สมหวังดังปณิธานด้วยผลบุญกระทำการครั้งนี้เถิน กราบเมตตาบารมีพระครูมหาธรรมบาลมุนีได้โปรยข้าวตอกดอกไม้สมโภชโรงพิธีและนำพาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับได้โปรยข้าวตอกดอกไม้สมโภชพิธีให้เป็นมงคลชัยครับ โปรยข้าวตอกดอกไม้ เชิญเลยครับเชิญทุกท่านเด้ออธิษฐานเอาไว้อยากได้หยังเนาะ ได้ร่วมกันกระทำในวันนี้บัดนี้จะได้ลาเครื่องสังเวยกระยาบวชทั้งปวงนี้เพื่อให้เป็นสวัสดีมงคลชัยแก่พวกเราผู้จะได้นำไป ดื่มกินเป็นเครื่องสิริมงคลขอท่านทั้งหลายในที่นี้กล่าวคำลาเครื่องสังเวยได้ว่าตาม นะโมอิมัสมิง หุตัญจกาเลภรีกรรม ปัญจยาจามิ นินันทิตา การเวปัทยา นิวัตเตถะ อัมหากัง ประสิทธิ ทังเหทะ สทาวุธิภวันตุโน เสสัง มังคลา ยาจามิ สัพพมังคลัง ข้าพเจ้า ขอลาเครื่องสังเวย กระยาบวช ในสถานะที่นี้ ขออัญเชิญพระครู เทวดาเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงสู่ที่สถิต ขอกรรมสิทธิ ให้แก่ข้าพเจ้า ทั้งปวงนี้เถิด สัพพเทวานุภาเวนะเอหิโหตุสุขีโหนตุ เชิดแล้วกล่าวรำเป็นเสร็จพิธี
ครับ